นางกาลีนำโฆสกะทารกไปให้โคเหยียบ ตถาในกาลนั้น โกสัมพิกเศรษฐีอันว่าเศรษฐีผู้อยู่ในเมืองโกสัมพี คัจฉันโตไปอยู่ราชกุลังสู่ตระกูลของพระราชา สู่ตระกูลของพระราชาทิสวาเห็นแล้วปุโรหิตัง ซึ่งปุโรหิต คัจฉัน ราชนิเวสนะโต อาคัจฉันตัง ราชนิเวสนะโตอาคัจฉันตัง ผู้มาอยู่จากพระราชนิเวศ ปุจฉิ ถามแล้วว่าเครื่องหมายคำพูด อัจฉริยะข้าแต่อาจารย์อัจฉะในวันนี้ ติถิกรณะ กรณะนักขัตตะโยโค อันว่าความประกอบแห่งนักษัตร เป็นเครื่องกระทำซึ่งดิถี เตอันท่าน โอโลกิโต โอโลกิโตตรวจดูอยู่ กิงหรืออิติ ดังนี้ ตรวจนักษัตริย์นะครับ เมื่อกี้ถามแล้วข้าแต่อาจารย์วันนี้ใช่ไหม เห็นแล้วซึ่งปุโรหิต อันนี้ปุโรหิตก็เลยพูดว่า ปุโรหิตพูดว่าอาหะกล่าวแล้วว่า ปุโรหิตโตอันว่าปุโรหิตอาหะกล่าวแล้วว่า เครื่องหมายคำพูด มหาเศรษฐิดูก่อน มหาเศรษฐี เนี่ยดูก่อนข้าแต่เศรษฐิสิทธิโนเศรษฐี โอเค เนี่ยดูก่อนข้าต่อข้าแต่แปด อามะเออ เอวังเติมเข้าไปอันว่าอย่างนั้น เอออันว่าอย่างนั้น กิจจัง กิจจังแปลงขึ้นอีเป็นนะ อันว่ากิจ กิจจังอันว่ากิจกุลังกุลานิ อันยัง อื่น กิงอะไร กิงอะไร อมหากังของเราทั้งหลาย อัง อหังมะยังโนมังมะมังอัมเหโนมะยาเมเอมหีโน อัมหัง มะไมหังอัมหังมะมะมะมังอัมหากังอสมกังโน ทั้งหลายของเราทั้งหลาย 4 กับ 6 อัตถิ เติมเข้าไปย่อมมี อิติดังนี้ ตอนนี้ปุโรหิตคุยกับเศรษฐีนะครับ ปุโรหิตคุยกับเศรษฐี ก็เลยเป็นชนะปัสสะกิงอะไรหนอจะได้อาจาริยาคุยกับอาจารย์ก็คือเศรษฐีว่าเศรษฐีปุฉิถามแล้วว่าอาจาริยะข้าแต่อาจารย์กิง อันว่าอะไรภวิสติจักมีชนะปัสสะแก่ชนบทอิติดังนี้ ปุโรหิโต อันว่าปุโรหิตอาหากล่าวแล้วว่าเครื่องหมายคำพูด อัญญังกะละนัง อันว่า อัญญังกะละนัง อันว่าเหตุอื่นย่อมไม่มีปณะแต่ว่า ชาตทารโกอันว่าเด็กผู้เกิดแล้วอัชชะในวันนี้ เชฏฐกะเศรษฐี จะเป็นเศรษฐีที่เจริญที่สุด จะเป็นเศรษฐีที่เจริญที่สุด ภวิสติจักเป็น นคเรในพระนคร อิมัสมิงนี้ 77 อิติ ดังนี้ ตถาในกาลนั้นภริยา อันว่าภริยาเสฏฐีโนของเศรษฐี คุรุคัพภา เป็นผู้มีครรภ์หนัก โหติย่อมเป็น เครื่องหมายคั่น ตัสมาเพราะเหตุนั้น โสเศรษฐีอันว่าเศรษฐีนั้น เปเสสิส่งไปแล้ว ปุริสังซึ่งบุรุษเคหังสู่เรือน สีคังพลัน วัจเนนะ ด้วยคำว่า เครื่องหมายเปิดตวัง อันว่าท่านหรืออันว่าเจ้า คัจฉะจงไป เครื่องหมายเปิดตวัง อันว่าเจ้า ชานาหิ อคัจฉะ แล้วก็ชานาหิ อันว่าเจ้า จงรู้ นัง มะมะภริยัง ซึ่งภรรยาของเรานั้น สาตังสาสาตาตังนังทานา ว่า สา ไม่ยังภริยาอันว่าภรรยาของเรานั้น วิชาตาวาคลอดแล้วหรือ โน วิชาตาวา โนวิชาตาวา หรือว่าไม่คลอดแล้ว อิติ ดังนี้ ดังนี้ อิติ ดังนี้ สุตวาฟังแล้วว่า เครื่องหมายคำพูด ตุยหังภริยัง อันว่าภรรยาของท่าน อันว่าภรรยาของท่าน ณวิชาตา ไม่คลอดแล้ว ติอิติดังนี้ ทิสวาเฝ้าแล้ว ราชานังซึ่งพระราชาคันธวาไปแล้ว เคหังสู่เรือนเวเคนะโดยเร็ว ปะโกสิตวาปะโกเรียก เรียกมาแล้วนะ ทาสิงซึ่งทาสี ชื่อว่ากาลี ทัตวาให้แล้ว สหัสสังซึ่งพันแห่งทรัพย์ อันนี้น่าจะเป็นปุโรหิตเป็นคนกล่าวนะครับ กล่าวแล้วก็เป็นคนฟังแล้วก็เป็นคนกล่าวต่อนะครับ อาหากล่าวแล้วว่า ตวังอันว่าเจ้า ขัจฉะ จงไปลงหิลบหิ ตวัง หิถะมิมะ โอเค อุปทาเลตวา ใคร่ครวญแล้ว นคเรในพระนคร อิมัสมิงนี้ ตวังอันว่าเจ้าทัตตวาให้แล้วสหัสสังซึ่งพันแห่งทรัพย์ คันหิตวารับเอาแล้ว ชาตาทารกัง ซึ่งเด็ก ซึ่งเด็ก ซึ่งเด็กผู้เกิดแล้ว อัชชะในวันนี้ เอหิจงมา หิจงเอมา เอหิจงมาอิติดังนี้ สาทาสีอันว่าทาสีนั้น สานั้น อุปทาเลนตี ใคร่ครวญอยู่ อันตะอยู่ คันตวาไปแล้ว เคหังสู่เรือนตังนั้น ทิสวาเห็นแล้วทารกังซึ่งเด็ก กุชิตวาถามแล้วว่าเครื่องหมายคำพูด ไม่ครับ กุชิตวาถามแล้วว่าคหปตานัง คหปตานัง ตรงนี้ก่อนนะครับ ซึ่งหญิงผู้เป็นเจ้าของเรือนว่าเครื่องหมายคำพูด อันนี้ต้องเคลียร์กรรมก่อนนะครับ แล้วค่อยไล่มานี่ใหม่ เครื่องหมายคำพูด ทารโกอันว่าเด็ก ชาโตเกิดแล้วกถาในกาลัยอิติดังนี้ อันว่าเด็กนี้ อายังทารโกอันว่าเด็กนี้ชาโตเกิดแล้วกถาในกาลัยอิติดังนี้ วัจเนคันว่าคำว่า อายังทารโก อันว่าเด็กนี้ ชาโตเกิดแล้วใครเกิดแล้วว่าเด็กนี้เกิดโอเค เกิดแล้วชาโตเกิดแล้วอัจฉาในวันนี้อิติดังนี้ ตายะอิทิยาอันว่าหญิงทั้งหลาย กล่าวแล้วอาหะวัตวุตวัตวา กล่าวแล้วว่า แค่นิดหนึ่งวุตเต กล่าวแล้ว วัตวา ยกมากล่าวแล้วว่า ตวังอันว่าเจ้า เทหิ จงให้ เจ้าจงให้ แถวสอง หิมังทารกัง ซึ่งเด็กนี้ ไมหังแก่ดิฉันสี่ ไมหังอัมหังมะมะมะมังอัมหังกังอสมะกังโน อิติดังนี้ กหาปณัง ยังค่าให้ ไม่ใช่ มูลัง ยังค่า วัฑเทนโต วัฑเทนตี เนเนยนาเปนะพยะ ยังค่า ยังค่า ให้เจริญ อยู่ อันตะอยู่ ยังค่าให้เจริญอยู่ เนนะยังจุดจุดจุดให้ กัตวากระทำ กหาปณังซึ่งกหาปณะเอกังหนึ่งอาทิงเป็นต้น ทัตวาให้แล้วสหัสสังซึ่งพันแห่งทรัพย์ อาเนตวานำมาแล้ว นำมาแล้วตังทะละกังซึ่งเด็กนั้น ทัสเสสิ แสดงแล้ว เสฏฐิโนแก่เศรษฐี เศรษฐีอันว่าเศรษฐี จินเตตวาคิดแล้วว่าสัจเจท่าว่าเครื่องหมายคำพูดสัจเจท่าว่าทีตาลาเมทีตาลาอันว่าธิดาของเราชายิสติ จะเกิดไซอาหังอันว่าเราตัง ทะละกังหรือนางทะละกังก็ได้ยังเด็กนั้น นิเวเสตวาเนเนยนาปีนาปิยะ ยัง เด็กนั้น วสธาตุให้อยู่แล้ว นิเวเสตวาให้อยู่แล้ววสธาตุความอยู่ ตายะทีตลาสัตทิง ตายะทีตลาสัตทิงกับ ด้วยธิดา ตายะนั้นกลิสามิจักกธรรม สามิกัง เศรษฐิฐานัสสะสามิกัง ให้เป็นเจ้าของแห่งตำแหน่ง แห่งเศรษฐี สัจเจท่าว่า เมปุตโตอันว่าบุตรของเราชายิสติ สสติสสันติสสติจะ ชายิสะเกิดไซเครื่องหมายคำพูดอาหังอันว่าเรา นางทะละกังยังเด็กนั้นมาเลสามิจักให้ตาย อิติดังนี้ นางคือเกิดจากตัวนี้นะครับ แปลนิหิเป็นนะอิติ นางทะละกัง ยังเด็กนั้นมาเลสามิจักให้ตายอิติดังนี้ ปุคลังยาบุคคลกาเลสิให้กะทำนางหรือตังก็ได้ทะละกังซึ่งเด็กนั้นเกเหในเรือน อัฏฐะครั้งนั้นภริยาว่าภริยา อัสสะเสฏฐิโนของเศรษฐีนั้น วิชายิคลอดแล้ว ปุตตังซึ่งบุตร กติปาหัจจะเยนะ โดยการอันเป็นที่ล่วงไป แห่งวันเล็กน้อย เศรษฐีอันว่าเศรษฐี จินเตตวาคิดแล้วว่าเครื่องหมายคำพูดอิมัสมิงทาระเก อสติ ครั้นเมื่อเด็กนี้ อสติไม่มีอยู่ อวัสธาตุอะไม่มีอยู่ลบวะอสติไม่มีอยู่ติอยู่ ไม่ ไม่มีอยู่ ปุตโตอันว่าบุตรมะมะของเรา ลภิสติจักได้เศรษฐิ เศรษฐิฐานัง ซึ่งตำแหน่งแห่งเศรษฐีสัสสะ มยา อิธานิเอวะ ตังทะละกัง มาเลตุง อันว่าตุงอันว่าอัน มยา มยา อันว่าอัน มยา อันเรา อันว่าอันอันเรา ตังทะละกังยังเด็กนั้น มาเล มาละให้ตาย อิธานิในการนี้ เอวะนั่นเทียว วัตติย่อมควร อิติดังนี้ อมันเตตวา เรียกมาแล้วกาลิงซึ่งนางกาลี อาหะ กล่าวแล้วว่า เชแนะสาวใช้ ชอช้างใช้ ขัดฉะ ลงหิลบหิ จงไป ตวังอันว่าเจ้า จงไปตวัง อันว่าเจ้า อิมังทะละกังยังเด็ก นี้ วิปัชชาเปหิ จงให้นอนหิ จงให้นอน นาเปนาปยะนาเป จงให้นอน จงให้นอน ยังเด็กนี้จงให้นอน ติริยังขวาง อิมัง อิมังทะละกังไปแล้ว วัชชัตวาละมัชเช ในท่ามกลาง แห่งประตู แห่งคอก วัชชะ นิคัมมนะเวเลยะ ในเวลา นิคัมมนะเป็นที่ออกไป คุณนางแห่งโค คาวัสสะคุณังคาวานังโคคาโวคาวังคาวุงคาโวคาเวนะโคหิคาวิหิคาวัสสะคุณังคาวานัง4 กับ 6 4 กับ 6 แห่งโคทั้งหลาย ปุณณัง วัชโต จากคอก วุฑฒิตวา เหยียบแล้ว นัง ทาลกัง ซึ่งเด็กนั้น ซึ่งเด็กทารกนั้น ตัง ทาลกัง ยังเด็กนั้น มาเล เสสันติ เนนยะนาเปนาเปยะ ยังจุดจุดจุดให้ ยังเด็กนั้นให้ จักให้ ตาย ปนะแต่ว่า ตวังอันว่าเจ้า ยัตวารู้แล้ว อัสสะ ทาลกัสสะ มัทธะนามัทธะนะภาวัง ซึ่งความที่ ความเป็น ซึ่งความเป็นคือ มัทธนะ มัทธะเหยียบ นะมัทธนะ นะมาทนะคือหรืออันไม่เหยียบ อัสสะทาลกัสสะ ซึ่งเด็กนั้น เอหิ จงมา อิติ ดังนี้ สาทาสี อันว่าทาสีนั้น คันตวาไปแล้ว วัชชัทวาเร ครั้นเมื่อทวารประตู ครั้นเมื่อประตู วัชชะ วัชชัดแห่งคอก วัชชะแห่งคอก โคปาลเกนะ วิวัตมัตเตเยวะ โคลปาเกนะวิวัตเตเอวะ มัตเตเป็นศักว่า โขปาลเกนะ อันนายโคบาล วิวะเปิดแล้ว เอวะนั่นเทียว สันเตมีอยู่ ตัง นิปัชชะนินาเป ตังทาลกังยังเด็กนั้น นิปัชชาเปสิ ให้นอนแล้ว ยังเด็กนั้นให้นอนแล้ว เหมือนอย่างนั้น ตถาเหมือนอย่างนั้น อุสสโภ อันว่าโคอุสภะ โคคณเฉฏฐโก แทนสัตว์ตัวเจริญที่สุดในหมู่แห่งโค นิคมันโตปิ แม้ออกไปอยู่อันตะอยู่ สัพพปัจฉา ในภายหลังแห่งโคทั้งปวง กาเลในกาล อันยังอื่น มีสมิงนะครับ นิคมิตวาออกไปแล้ว สัพพะปฐมังก่อนกว่าโคทั้งปวง ตังทิวสังในวันนั้น หัตถาสิ ได้ยืนอยู่แล้ว กัตวากระทำ ทาลกังซึ่งเด็ก อันตะเลในระหว่าง ปาทานัง แห่งเท้า จะตุนนังสี่ คาวิโยอันว่าแม่โคทั้งหลาย อเนกะสตา ตัว มีร้อย อเนกะอะนะเอกะมิใช่หนึ่ง คังสันติโยเสียดสี อันตะอยู่ ปัสสานิซึ่งช้างทั้งหลายกุลังกุลานิ ทเวสอง อุสภัสสะของโคอุสภะ นิคขมิงสุออกไปแล้ว โคปาลโกปิแม้อันว่านายโคบาล จินเตตวาคิดแล้วว่า เครื่องหมายคำพูดปุ๊บ อุสโภอันว่าโคอุสภะอายังนี้ นิคขมติย่อมออกไป สัพพปัจฉาปัจฉาในภายหลัง แห่งโคสัพพะทั้งปวงปุพเพในกาลก่อน ขั้น ปณะแต่ว่า อัชชะในวันนี้ อยังอุสโภอันว่าโคอุสภะนี้ นิคขมิตวาออกไปแล้วอะไรออกไปก็คือโคอุสภะนี้ออกไปแล้ว สัพพปัทมังก่อนโคทั้งปวง ก่อนโคทั้งปวง นิจโลวะ นิจโลวะ ตัวมี ตัวมี ความเคลื่อนไหวออกแล้วเทียว นิจโลเอวะ ตัวมีความเคลื่อนไหวออกแล้วเทียว ทิตโตยืนอยู่ วชัดวาเล ใกล้ประตูแห่งคอก วัชคอก ประตูแห่งคอก กาละนังอันว่าเหตุนั่น กิงนุโขอะไรหนอแล อิติดังนี้ คันตวาไปแล้วทิสวา เห็นแล้ว ทะละกังซึ่งเด็ก ตัสสะ อุสสะภัสสะเหฏฐา นิปปันนัง ผู้นอนแล้ว เหฏฐาในภายใต้ แห่งโคอุสภะ แห่งโคอุสภะ ตัสสะนั้น ปฏิลภิตวา ได้ ได้เฉพาะแล้ว ปุตตสีเนหัง ซึ่งความรัก เพียงดังบุตร อิวะ เพียงดัง จินเตตวาคิดแล้วว่านี่เติมเข้ามาเอง ปุโตอันว่าบุตร <coughs> เมอันเรา ลัทโทติได้แล้ว อิติดังนี้ ติดังนี้ลัทโท ได้แล้วอิติดังนี้เนสินำไปแล้ว เนท่านำไปนีท่านำไป อีอีเป็นเอ เคหังสู่เรือน กาลีอันว่านางกาลี กาลีอันว่านางกาลี คันตวาไปแล้ว เศรษฐีนาปุฉิตา แทนนางกาลีแปลว่าผู้ นาเศรษฐีเศรษฐีโนเศรษฐีเศรษฐิงเศรษฐีนางเศรษฐีโนเศรษฐีเศรษฐนาเศรษฐีเศรษฐนาอัน เศรษฐีปุฉิตวาถามแล้วปโลเจตวาบอก แจ้ง บอกแจ้ง โลโลมาแจ้ง บอกแจ้ง ตวาแล้ว <coughs> ตังอัฏถังไปนี่ก็เป็นมะ ซึ่งอัฏฐะเนื้อความ ตังนั้น เศรษฐินา ขัจฉะ นางปุณณสหัสสัง ทัตวาอาเนหีติวุตตา ผู้อัน ผู้อัน ผู้ แทนคนเมื่อกี้ แล้วก็อัน นาอันเศรษฐี วัตวากล่าวแล้วว่า ตวังอันว่าเจ้า ขัจฉะจงไป ลงหิลบหิ ตวังอันว่าเจ้า ทัตวาให้แล้ว ซึ่งพันแห่งทรัพย์ สหัสสัง อาเนหิ อาเนหิ จงนำมาหิ จง เนนำมา เนนำไป มีอาบทหน้าแปลว่านำมา นางทรกังซึ่งเด็กนั้น ภูนะอีก อิติดังนี้ ทัตวาให้แล้วสหัสสังซึ่งพันแห่งทรัพย์ อเนตวานำมาแล้ว อาทาสิได้ให้แล้วปูนะอีก